สวัสดีครับผมอาหลง Channel นะครับพรุ่งนี้ไม่ซาแต่วันนี้ซาแนลนะครับผม ครับผมมันนี่กะ อาหลงกสิพามากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับคือโอ้บ่แม่นว่าเรือปานใดน้ำบ่ข้นปานใดนะทุกคน คือ ให้ทายเส้นหยัง เส้นหมี่ผิด ไทยสิเบิ่งเป็นเส้นหมี่ <laughs> ครับผมอันนี้คือเส้นหมี่เหลืองนะครับเนี่ย แล้วก็อาหลงกสิพากินกับแคบหมูครับผมเนี่ยแคบหมู ซื้อมาสองถุงเนาะแล้วก็อันนี้คือแก้พริกเขาบริจายเนาะเนี่ยนะอันนี้ทิชชู่เพื่อเปื้อนปากเนาะผักกับก็คือผักผักโหระพาบ่ นะครับผม ครับผมสำหรับคนที่เบิ่งอาหลงแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาหลงนะครับผม สำหรับคลิปกันมีเพียงสำเนียงครับบ๊ายบายหยอก ครับว่ามาต้องอย่างไรเนาะสาระอาหลงกับกินกันเลยผมไหม เปิดสิทธิถ่ายครับทุกคนได้ยินเสียงคนนั้นคนนี้เปิดประกาศแบบเสียงวัดครับผมอันเขาประกาศอันที่เป็นบุญบุญบุญเดือนสามของอาหลงเองเนาะของบ้านอาหลงเองมันเป็นบุญบุญอย่างวะบุญสลองสลองบุญเดือนสามแบบสลองเป็นชื่อว่าจังไหนอะ ครบรอบของบุญอย่างไงของเราของบ้านหมู่บ้านของเราเมนะสลองบุญเดือนสามเออไว้ไง อืม บ่ต้องตกใจนะครับช่วงนี้เบยลงคลิปก็คือแบบมันเสียงมันเข้ากล้องครับทุกคน คือ มันแบบรบกวนเนาะมันบ่ได้ยินเสียงที่อารมณ์เบาอย่างมันหลากหลายอะไรไงอืม อันนี้ถ่ายตอนแรงๆนะครับเนี่ยอยากให้เขาเซาประกาศนะครับคืออารมณ์กับเข้าใจอยู่นะมันเป็นบุญบ้านนะเขาก็ต้องประกาศรายชื่อคนที่เอาเงินเอานั้นให้วัดนะเขาก็ประกาศประกาศตามภาษาเขานะครับผม อืม อืมเนื้อโคตรนุ่มเลยทุกคน มาเด้อครับผม ข้ามป่านเนี่ยก็ยังฮ้องอยู่นะไก่คนข้างเฮือนนะเนี่ยโอ้ ว้าจะฮ้องอย่างดอกกระเดียกกันแล้วเนาะทุกคน แคบหมูทุกคน หลักหลักการนั่นเลยเขาพาแกะแกะยางไม่ได้อารมณ์ดึงออกเลยจะง่าย อืม บ่อยากแซ่เบิร์ดไปไหนเนาะมันคือมันบ่อยากกรอบทุกคน เนี่ย สูตรน้ำเสียดายบ่บอกให้แม่ค้าเอาน้ำข้นเนาะ อืม ครับหมูรอบนี้ออกแนวแข็งๆนิดหน่อย เนื้อหมูเขาแบบสดแห้งทุกคนว่ะเนื้อแดงหักเนี่ย บ่แม่นว่าบ่สุกได้สุกครับผม ขออภัยเสียงรบกวนนะครับผมคือ เขามันเป็นบุญบ้านของหลวงเนาะคือ แบบ เขาก็เอาพวกเด้งดึงสไลเดอร์อย่างเขาก็สิเปิดเพลงตามภาษาเขาในในวัดนะครับคือมันเข้ากล้องกับขออภัยหลายครับผมคือตอนนี้คือ ดังแห้งครับ <laughs> ถ้ามันเข้ากล้องก็ขออภัยแล้วนะ คืออาหลงก็บ่อยากให้ได้ยินเนาะเสียงไก่เนี่ยมันคือมันเข้าดุแน่จังหน่อยลอยไปหลักซะบ่ไก่เนี่ย เขาบ่มีพริกจี้อ่ะ เรามากินพริกจี้ครับกะปิเนาะเอากะปิกับเบอร์มาเนาะ คือบ่มีพริกจี้กับบ่ละกะปิ อืม ทุกคนเนื้อหมู สดๆเปื่อยๆอ่ะ เนื้อหมูครับอืม นี่ทุกคนเนี่ย อืม เนี่ยสามชิ้นเลยทุกคนเต็มปากเต็มคำไหม อืม อืม ถ้าคนที่ตามมาจาก TikTok ก็ขอบคุณเลยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งให้นะครับ แมงมันขนาดนะครับทุกคน อืม แมงวันก็ได้ เข้ากันแห้งครับแคบหมูกับก๋วยเตี๋ยว เพิ่งเลิกเรียนนะครับผม กับเพื่อนที่ได้ถ่ายกับค้ำนะครับผมคือหลากหลายเสียงที่วัดเขาประกาศอะไรล่ะ แมงวันก็หลายแต่ อืม อืมคนอันลืมบอกครับคืออาหลงกับมีเพจแฟนเพจใน Facebook นะครับผม เพจ Facebook อาหลงชื่อว่าอาหลงพากินครับผมฝากไปกดติดตามให้นะผมใน Facebook นะ แฟนเพจผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับตอนนี้กับผู้ได้ร้ายครับผมที่ติดตามนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากนะครับผม TikTok ก็เขียนว่าอาหลง Channel ก็เห็นแล้วครับพิมพ์ภาษาไทยก็เห็นแล้ว IG ก็ เข้าช่องเฟซอาหลงนะครับผมเดี๋ยวอาหลงก็ยังทิมลิงก์ไว้อยู่หันหลัง ลิงก์ข้อมูลจากยูฮันเบิร์ดครับผม อืม อืม เนื้อหมูเปื่อยเปื่อย อืมทุกคน เปื่อยแห้ง ชิ้นโคตรใหญ่เลยเนื้อหมูเนี่ย อืม อืมเจ็บปากเต็มคำมาคำนี้เพื่อ FC ทุกท่าน อืม รอบแรกว่าจะเอาหมี่เหลืองโอ้เหมือนหมี่ขาวไหม ยำแคบหมูเมื่อกี้เจ็บแขวแห้งทุกคน แขวแม่นเตกแล้วบ่ <laughs> แขวลง โอ้ยแมงวันเนี่ยกะ จับใส่ปากซะบ่นี่แมงวันเนี่ย อืม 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 อร่อยอร่อย อืม ต้องรีบกินกันทุกคน เดี๋ยวแมงวันแย้ง กินมุมมันจังหน่อยเด้อ <laughs> เขาไปจ่าย เอ้ากินกินนี่พูดพูดละเอื้อม มาต่อต่อ แซ่บคนเดียวครับ เนื้อหมูเน้นๆเลยทุกคนครับนะ อืม โคตรเปื่อย ร้านแถวบ้าน ขอบ้านเสียรบกวนนะครับผมจะเป็นอย่าง เนื้อหมู อืม เนี่ยคลุกเคล้าครับ อะไรคลิปนี้ นึกว่าบุฟเฟ่ต์เนื้อหมูอ่ะโคตรหลายเลย อ่ากินน้ำก่อนแค้น ครับผมไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาหลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับมีเพียงสำนี้นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ่มีอย่างไรผมกับฟ้าเด้อผมก็ติดตามแฟนเพจอาหลงครับผมใน Facebook เนาะชื่อว่าอาหลงพากินครับผมครับผมบ่ต้องว่าอย่างไรเนาะสำหรับอาหลงมื้อนี้กับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย